สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอีกหลอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะ ไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของเคนหมวย <laughs> เคนยานะจ๊ะเมื่อคืนไนโรบียูไนเต็ดก็แพ้มาทาเร่ยูไนเต็ดไป 0-1 พรีเมียร์ลีกของห้องเช่า <laughs> ฮ่องกงนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะนอร์ทดิสทริกนะจ๊ะก็เสมอกับวูฟูไตโป้ไป 1-1 ฟุตบอลถ้วยของอัลจีแพรบ อัลจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะบูฟาริกก็ถล่มนาม่าไป 3-0 ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะอินเดียซูเปอร์คัพนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะกลับมาเตะกันแล้วนะกัวก็เปิดบ้านเนี่ยเฉือนชนะมุมตึกมุมไบซิตี้ไป 2-1 นะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวอ้าวคลิปนี้อัดก่อนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนะจ๊ะถ้าอยากรู้ผลไปดูได้ที่หน้าแฟนเพจเจ๊ดำกันแล้วกันนะไม่รู้จบแบบไหนนะเจ๊ดำจะยิ้มหรือจะทำหน้าบึ้งไปดูเอาที่หน้าแฟนเพจ Facebook เจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะอานาคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราวการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะฟอร์มตูปัดตูเป๋สเปสปะแพ้ชนะเสมอแพ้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 ชนะเสมอแพ้ชนะเสมอแพ้วนอยู่แบบนี้เนี่ยนะเล่นเอาอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งของพวกเขาเนี่ยยอมรับมาตรงๆเลยซึ่งเจ๊ดำฟังแล้วก็แบบ บางทีบทสัมภาษณ์เหล่านี้นี่ก็พูดอย่างอื่นก็ได้ในมุมเจ๊ดำนะเขาบอกแบบนี้ก็บอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เจอใครเนี่ยไม่มีใครกลัวแล้วทุกคนหวังจะได้ผลการแข่งขันจากลิเวอร์พูลเอ้าดูไปพูดซะอย่างนั้นได้เนี่ยหลังจากเสมอกับซันเดอร์แลนด์1-1 ในแอนฟิลด์เมื่อวันก่อนเนี่ยนะจ๊ะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าสวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋า บรรดามิตรรักแฟนคลับของเนอร์นะครับเนอร์บรรดาเดอะคอปทั้งหลายนะครับมันชัดเจนเหลือเกินนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับเนอร์ใครก็ตามที่เจอกับเรานะครับอยากจะได้ผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการนะครับเนอร์โดยเฉพาะครึ่งหลังที่เราเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับเนอร์มีทีมเดียวที่อยากจะเล่นกับลูกฟุตบอลนะครับและฝั่งตรงข้ามถ้าได้ฟรีคิกแค่ครั้งเดียวครับเนอร์เขาก็จะเปิดบอลยาวเข้ามาแดนของเราและนั่นแหละครับมันเป็นความอันตรายของพวกเขานะครับเนอร์พวกเขาเห็นแล้วครับว่าเล่นลูก set piece และคุกคามพวกเราได้นะครับเรื่องดีคืออะไรไหมครับเนอร์เราไม่เสียประตูจากลูก set piece จริงๆแล้วเนี่ยเนอร์เนี่ยคาดหวังจากทีมมากกว่านี้นะครับเนอร์แต่เนอร์ก็ทราบดีว่าแต่ละเกมเนี่ยมันยากขนาดไหน ฮันเนอร์นั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเขาบอกแบบนี้ซึ่งโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่ไม่รู้ว่าทีมคู่ต่อสู้จะคิดยังไงแต่ทีมตัวเองเนี่ยประโยคที่บอกว่ารู้ดีว่าแต่ละนัดมันยากขนาดไหนเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความกดดันแล้วก็ความคาดหวังจากบรรดาแฟนๆก็ไม่แปลกฤดูกาลที่แล้วเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้เล่นแบบไม่มีมาตรฐานแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะกดดันได้นั่นเองนะจ๊ะแต่การให้สัมภาษณ์แบบนี้จะดำว่ามันหาวิธีเลี่ยงพูดได้นะประโยคแบบไปเพื่อทีมคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถ อยากได้ผลการแข่งขันจากเราอะไรแบบนี้ก็เลี่ยงไปนะแต่ว่าไม่เป็นไรชั่วโมงนี้มันเหมือนคนธาตุไฟแตกมั่งไม่แตกมั่งเหมือนแบบกระปิดกระปอยนะก็เอาตัวรอดจากช่วงนี้ไปให้ได้ก็แล้วนะสำหรับอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะทีนี้ไปดูที่ตำนานกองหลังระดับโลกของผู้พิพรีอย่างจมครกนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยวิจารณ์ลิเวอร์พูลทีมรักยับเยินเลยบอกโอ้โหทีมแบบนี้ตอนนี้เนี่ยนะฟอร์มสภาพเนี่ยโคตรจะน่ากังวลเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะโดยจบครกให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอซันเดอร์แลนด์1-1ที่แอนฟิลด์เนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า ก็ว่าฟอร์มแบบนี้มันโคตรจะน่ากังวลเลยนะมันน่ากังวลจริงๆมันเหมือนตอนนี้เราถอยหลังอีกครั้งหนึ่งนะพวกเขาไม่ได้มีโอกาสจะทำประตูได้มากมายและดูเหมือนจะทำประตูไม่ได้ด้วยซ้ำไปเร่งก็ไม่ขึ้นความดุดันก็ไม่มีมันน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะลิเวอร์พูลเล่นแย่มากต่างจากซันเดอร์แลนด์นะที่เล่นได้อยู่เฉียบขาดเฉียบคมโดยเฉพาะน้องเวอร์จิลเดอะมองฟานไดเนี่ยไปหลบลูกยิงจังหวะนั้นเนี่ยนะมันเห็นชัดเลยว่าลิเวอร์พูลอยู่ในระดับไหนในเกมนี้นะเล่นแย่จริงทุกอย่างเหมือนคนนอนหลับแล้วตื่นมาแล้วก็ละเมอเดินตุปัดตุเป๋ไม่เป็นรูปเป็นทรงเลยนะต้องจัดระเบียบตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งในเกมหลังจากนี้เนี่ยนะเพราะอะไรไหมสนามเนี่ยพื้นที่ว่างให้คู่ต่อสู้เล่นเต็มไปหมดโอ้โหจวครกจัดหนักจัดเต็มใส่อดีตต้นสังกัดแบบนี้นะจ๊ะอ่ะไปดูที่จ่าฝูงและทีมที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นอย่างอาร์เซนอลนะจ๊ะเทรนเนอร์มาดเข้มของพวกเขาอย่างมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะก็ออกมาดีใจที่ทีมคว้าชัยชนะจากเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 แต่มันก็ดีใจได้ไม่สุดติ่ง ring my bell ไว้พวกแกเพราะอะไรรู้ไหมเด็กแคลนน้องข้าวไรซ์แล้วก็คริสเตียนมอสเกราเนี่ยสองคนนี้มีการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยซึ่งต้องรอเช็คด้วยนะว่าจะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้กับแอสตันวิลล่าได้หรือเปล่านะจ๊ะโดยพี่ต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจากชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 นะแต่เสียเดคแคนไรซ์แล้วก็มอสเกราที่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนั่นเองนะจ๊ะแน่นอนฮะต้าบอกเลยว่าไม่ใช่ข่าวดีนะฮะน้องข้าวเนี่ยต้องออกจากสนามเราก็ต้องมาเช็คกันอีกทีว่าเขาเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะส่วนพี่มอสเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกคนที่ต้องพักนะฮะพี่เต๋ากับพี่หนุ่มสอนรามไม่ต้องพักพักแต่พี่มอสฮะเฮ้ยคนละมอสแล้วนะมอสปฏิภาณนั่นแหละฮะพี่มอสก็ต้องพักนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะรัศมีแขก็พักไปแล้วโรสลอยก็พักไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้าบอกเลยว่าเราต้องปรับตัวนั่นแหละมันเป็นนัยยะหนึ่งที่สำคัญมากในซีซั่นนี้เราต้องเผชิญกับผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะตอนนี้ผู้เล่นของเราหลายคนที่เจ็บไปก็ได้กลับมาบ้างแล้ว นั่นคือบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าเจ้าตัวก็ยืนยันนะจ๊ะว่า 2 คนนี้ต้องเช็คความฟิตลุ้นในสุดสัปดาห์นี้ว่าจะเป็นยังไงนะทีนี้ไปดูกันที่เอนโซ มาเรสกานะจ๊ะกุนซือหัวใสของฐานอากาศขารักแชมป์โลกเชลซีนะล่าสุดนี่เจอแฟนเชลซีด่าชิบหายวายป่วงเลยนะหลังจากแม่สติเฟื่องสมองใส นะเพราะอะไรปรับเปลี่ยนจูนทีมเยอะแยะไปหมดจนทำให้ทีมเนี่ยไปแพ้ลีดส์ถึงเอลันโรดเนี่ย1-3แบบที่ก่อนหน้านี้ก็เล่นมาดีๆอ่ะและสุดท้ายก็มาหลุดแบบนี้นะจ๊ะ แล้วรวมไปถึงการแก้เกมเปลี่ยนตัวถอดน้องว่าวอย่างเอสเตวาลออกจากสนามช่วงพักครึ่งด้วยทำให้แฟนๆเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะทำไมไปเปลี่ยนตัวแบบนี้เอนโซมาเรสกาก็บอกว่าไม่อยากให้เอสเตวาลไม่อยากให้น้องว่าวอยู่ในสนามต่อเพราะว่าโอกาสเสี่ยงโดนเหลืองที่2เป็นใบแดงแล้วออกจากสนามมีสูงเลยนะจ๊ะ โดยเอนโซมาเรสกาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่แพ้ลีดสบาย1-3ไปแบบนี้ก็บอกว่า เอ็นว่าความรู้สึกที่เอ็นมีต่อน้องว่าวเนี่ยนะมันคือแบบเฮ้ยมันก็ยินดีต้อนรับนะเองทำได้ดีแล้วนะกับพรีเมียร์ลีกอะแล้วก็ลีดเองก็ต้อนรับน้องว่าวได้อย่างแบบนะถึงลูกถึงเมียนะผลกระทบแบบนี้มันน่าจะส่งผลต่อน้องว่าวพอสมควรแหละที่เราเปลี่ยนตัวเขาออกเพราะอะไรเพราะเขามีใบเหลืองติดตัวและอายุแค่18 ปีบางทีการควบคุมอารมณ์ต่างๆนานาอะดรีนาลีนมันหลั่งอะไรเงี้ยนะก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเขาออกเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนใบแดงแล้วเราจะเหลือผู้เล่นน้อยกว่านั่นคือเหตุผลที่เปลี่ยนน้องว่าวออกนะจ๊ะแต่พอมองไปมองมาเนี่ยนะการจัดตัวตั้งแต่แรกเนี่ยต้องยอมรับเลยเจ๊ดำไม่ได้เป็นแฟนเชลซีเนาะแต่การจัดตัวแบบนี้มันออกลูกติดประมาทไปนิดนึง สุดท้ายแพ้สมใจนึกเลยดูสินะทีนี้หนึ่งคนที่ออกมาจัดหนักจัดเต็มใส่เกมรับของสถานการณ์รักแชมป์โลกเชลซีก็คือแกรี่เนวินหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่วิพากษ์วิจารณ์มาโลกุสโตและโตซินอาเรเปโยนั่นเองนะว่า2คนนี้เล่นอะไรวะ รับผิดชอบร่วมกันประมาทร่วมจ่ายบอลก็แก๊กก็แก๊กจนโดนตัดบอลและเสียประตูไปเนี่ยนะโดยเนวินให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เนว่ามันเป็นฝันร้ายของเอ็นใหญ่เขาอะนะแล้วก็เป็นฝันหวานเลยของลีดส์ยูไนเต็ดเขากดดันเขาพยายามคุกคามเกมรับเชลซีแล้วก็ทำได้ดีเชลซีนี่แหละดันไปมอบโอกาสให้ลีดส์เนี่ยนะและลีดส์เองอะเล่นไปเล่นมาตัวก็ใหญ่ความมั่นใจก็สูงขึ้นเนี่ยนะโอ้โหไอการจ่ายบอลของมาโลกุสโตกับน้องโตซินเนี่ยมันถูกต้องเหรอคุณเอาบอลไปข้างบนสิกูไปจ่ายขวางแบบนั้นมันคิดอะไรอยู่และสุดท้ายเนี่ยโรเบิร์ตซานเชสจะไปทำอะไรได้มันจ่อแบบนั้นเนี่ยนะกองหน้า2คนของลีดส์เนี่ยกระแทกกระทันจัดหนักใส่เชลซีมาตลอดทั้งเกมแล้วทำให้แนวรับของเชลซีเนี่ยดูวุ่นวายขายปลาช่อนมากๆเลยนะเล่นแย่มากสุดท้ายก็มาจ่ายบอลเสียในกรอบเขตโทษเพราะนั้นก็นั่นรับไปคู่กันนั่นคือแกรี่เนวิลเขาบอกแบบนี้นะจ๊ะไปต่อที่หนึ่งคนนะที่โดนถอดออกก่อนเกมเริ่มไม่กี่นาทีนะจ๊ะนั่นคือเอมี่เดอะยียวนกวนประสาทมาร์ติเนสผู้รักษาประตูแชมป์โลกของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะก็โดนถอดออกและใส่มาโกบิสซอตโกสำรองลงสนามในเกมที่วิลล่าบุกไปเฉือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 4-3 แบบสุดมันเมื่อวันก่อนเนี่ยนะอูไนคนอู่ทองเอเมรี่เนี่ยกุนซือคนเก่งของแอสตันวิลล่าก็ยอมรับว่าเอมี่มีการบาดเจ็บที่ด้านหลังก็เลยต้องโดนเปลี่ยนตัวก่อนลงสนามไม่กี่นาทีนะจ๊ะอูไนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเฮ้อจริงๆแล้วเนี่ยแม่น้องมี่เนี่ยนะก็ไม่สามารถลงมา warm up ด้วยนะซ้ำละนะแต่แน่นอนละเราก็มองเห็นแล้วว่าที่มานั่งสำรองเรามีน้องซอสอยู่และน้องมาโกบิซอสเนี่ยก็เป็นคนที่ดีเป็นมืออาชีพที่แสนวิเศษเหลือกเกินยอมรับบทบาทอยู่เสมอละว่าจะเป็นตำแหน่งตัวจริงหรือตัวสำรองอะนะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเป็นมือสองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกแต่เขาก็ต้องพร้อมลงเล่นและเขาก็รอคอยโอกาสของตัวเองแถมผลงานก็ยอดเยี่ยมด้วยส่วนน้องมี่เนี่ยนะต้องไปเช็คกันว่าด้านหลังที่เจ็บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะก็ยืนยันแบบนี้นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาเนี่ยเป็นเอมี่มาร์ติเนสตัวจริงออกมาทุกสื่อเป็นเอมี่มาร์ติเนสแต่พอลงสนามจริงกลายเป็นมาโกบิสซอตก็คือเหตุผลเป็นแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ไปดูกันที่ CEO คนใหม่ของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเดวิดฮอปกินสันกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเข้ามาทำงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็มองความทะเยอทะยานของตัวเองและนิวคาสเซิลเนี่ย matching กันและจะพุ่งพรวดอปิดอปิดไปสู่ความเป็นเลิศได้ระดับท็อปของโลกลูกหนังในปี 2030 นี้นั่นเองก็เหลือประมาณ 5 ปีนะจ๊ะโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าฮอปว่าสโมสรเนี่ยจะเป็นสโมสรที่คนพูดถึงว่าเราเป็นทีมท็อปของโลกได้ภายในปี 2030 ไอ้ความก้าวหน้าก้าวกระโดดแบบนี้มันไม่ได้ใช้เวลานานแบบที่คุณคิดหรอกเพียงแค่เราเชื่อมั่นแล้วก็ชัดเจนในเป้าหมายและทั้งท็อปเองและสโมสรเห็นเหมือนกันเราอย่าทำแบบนั้นหลายคนถามว่านิวคาสเซิลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าโอ้โหแน่นอนสิต้องได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะแต่การได้แชมป์เนี่ยมันไม่เท่ากับการเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ไปนานๆต่อเนื่องเราต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำและต้องไม่ใส่ใจเสียงนกเสียงกาด้วยนะที่จะมาหัวเราะเยาะใส่เราเพราะไอ้พวกแบบนี้มันก็มีอยู่จริงนั่นคือเป้าหมายของเดวิดฮอปกินสันกับนิวคาสเซิลภายในปี 2030 จะกลายเป็นทีมระดับท็อปของโลกและจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่นอนนั่นคือวิสัยทัศน์ของท่าน CEO คนใหม่ของสาริกาซาอุดีนะจ๊ะไปดูกันที่เทรนเนอร์มาดคุณชายอย่างชาบีอลอนโซกันบ้างแล้วกันของเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะหลังจากโดน นักเตะชุดแอนตี้ชาบีเนี่ยนะเล่นเลื่อยขาเก้าอี้มาตลอด 4-5 นัดที่ผ่านมาเกมล่าสุดเนี่ยนะก็เอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ 3-0 สบายๆเนี่ยนะเจ้าตัวออกมาหวานเจี๊ยบใส่ลูกทีมมาโอ้โหฟอร์มแบบนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วสุดยอดไปเลยลูกพี่นะสำหรับชาบีอลอนโซก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าบรรดานักเตะนะครับบีบอกเลยนะครับทุกคนเตรียมพร้อมและต่อสู้อย่างหนักนะครับครึ่งแรกเราเล่นดีครับเราลงไปสนามแบบที่อยากจะหวังคว้าชัยชนะนะครับไม่รอจังหวะของเกมเราเข้าทำเลยนะครับผลงานและฟอร์มมันยอดเยี่ยมของทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะท่านประธานเป้นะครับแจ๋วจริงๆนะครับเขาเชื่อมต่อกับวินิซิอุสจูเนียร์ได้นะครับบีเองเนี่ยมีความสุขกับทุกอย่างในเกมนี้เลยนะครับแนวทางระหว่างนักเตะที่เล่นร่วมกันแต่ละคนเนี่ยมันยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยครับ มานั่นคือชาบีอลอนโซเทรนเนอร์มาดคุณชายเขาบอกไว้แบบนี้แหละก่อนหน้านี้กดดันหนักมากนะมีข่าวแว่วๆว่าจะโดนปลดหลังจากเกมกับบิลเบาแต่สุดท้ายก็รอดตายเหมือนไฟฟิตมาได้นะจ๊ะไปดูที่หนึ่งคนอย่างท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างเคลียร์ในบัปเปียกันบ้างแล้วกันนะล่าสุดเนี่ยนะยิงประตูในปี 2025 ไปเนี่ยนะ55 ประตูเขาบอกว่าตอนนี้ลุ้นทำสถิติใหม่ก่อนสิ้นสุดปีนี้เหลือแค่ 5 ประตูจาก 4 เกมในปีนี้เนี่ยนะจะยิงแซงเจ้าของสถิติเดิมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดฮีโร่ของเอ็มบัปเป้เนี่ยนะเจ้าของรหัสลับ Cr7 เนี่ยนะจะกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูให้เรอัลมาดริดมากที่สุดในปีปฏิทินเดียวนั่นเองนะจ๊ะโดยซีซั่นนี้เนี่ยนะเอ็มบัปเป้ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ย20 เกมในทุกรายการยิงไป 25 ประตูนะจ๊ะแล้วก็ทำประตูในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้ด้วยเนี่ยนะคือท่านนับตลอดทั้งปีตั้งแต่มกราคม 2025 จนถึงตอนนี้ธันวา 2025 ยิงรวมทั้งหมด 55 ประตู ก่อนหน้านี้โรนัลโดครองสถิติไว้ที่ 59 ประตูเมื่อปี 2013นั่นเองนะจ๊ะ และเป็นสถิติที่หลายคนมองเอ้ยมันยากที่จะทำลายได้นะ เอ็มบัปเป้ตอนนี้เหลือการเล่นทั้งหมด 4 นัดในปีนี้เนาะจนกว่าจะจบเดือนธันวาคม 2025 เนี่ยก็ต้องลุ้นยิงประตูทะลุหลัก 5 ประตูเพื่อจะรวมเป็น 60 ประตูทำสถิติแซงคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะโดยจะเริ่มจากเกมกับเซลตาบิโก้ในวันอาทิตย์นี้เนาะและเจอแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะและไปเยือนอาราเบสในลาลิก้าและปิดท้ายปีด้วยการเจอเซบีปูเซบีย่านะจ๊ะในวันที่ 20 ธันวาคมเอาลุ้นกัน 4 เกมนี้ขอ 5 ประตูจะครองสถิติใหม่ของมาดริดที่เป็นนักเตะที่ยิงประตูสูงสุดใน 1 ปีปฏิทินแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดไปดูหนึ่งคนที่น่าสงสารมากนะชีวิตในสเปนของเขากับช่วงขวบปีแรกนี่ไม่เดียวซะเลยสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนนั่นเองนะจ๊ะแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะล่าสุดเจ็บอีกแล้วในเกมที่ทีมชนะบิลเบาได้ 3-0 เมื่อวันก่อนเนี่ยนะและสแกนเรียบร้อยต้องพัก 2 เดือนหรือ 8 สัปดาห์เป็นอย่างต่ำนะจ๊ะ โดยตรวจพบเนี่ยนะเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บในช่วงต้นครึ่งหลังและโดนเปลี่ยนตัวออกนาที 55 เช็คไปเช็คมาสแกนเรียบร้อยเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่ต้นขาซ้ายเนี่ยนะจ๊ะ โดยปกติเนี่ยมาดริดเขาจะปิดเป็นความลับ ก็คือเจ็บตรงไหนเขาจะแจ้งอาการบาดเจ็บ แต่เขาจะไม่บอกวันที่คืนสู่สนาม แต่ครั้งนี้เขาคาดการณ์กันโดยสื่อสเปนเนี่ยเขาบอกว่าการบาดเจ็บแบบนี้ต้องพักอย่างน้อยเนี่ย2 เดือนเลยถือเป็นฤดูกาลที่ไม่ดีนักของแบ็กวัย 27 ปี และดูแล้วเนี่ยนะถ้ากลับมาอีกทีในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เวลาที่จะลุ้นติดทีมชาติอังกฤษมันก็จะน้อยลงไปอีกก็ไม่รู้จะยังไงนะฤดูกาลนี้เล่นในมาดริดไปแค่ 11 เกมในทุกรายการนะจ๊ะ และทำไปได้แค่1 แอสซิสต์เท่านั้นเองนะ เอ้าหายไวนะเจ้าหนูเทรนต์นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่อนาคตของเลโอเนลเมสซี่ซุปตาซ้ายฟ้าประธานทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์ไมอามี่กันบ้าง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็แบะท่าเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าบาร์เซโลนาเนี่ยทีมไร้ปัญหาการเงินเนี่ยคือบ้านของเขา เขาอยากจะกลับมาที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะเลิกเล่นก็พูดกันไปหลายๆสื่อหลายๆที่เนี่ยนะล่าสุดเดโก้ซูซ่าจ้ะผอ.กีฬาของบาร์ซ่าเนี่ยก็ปิดประตูแบบปึ้งเลยว่าไม่มีโอกาสเลยในการจะดึงเมสซี่กลับมาคัมป์นูและก็ไม่เคยอยู่ในแผนงานของบาร์เซโลนาในอนาคตด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยเดโก้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกาตาลันนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า จริงๆเดว่ามันไม่เคยอยู่ในการพิจารณาของพวกเราเลยนะเขามีสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่แล้วเขาก็เป็นแบบนั้นอ่ะเขามีอิทธิพลต่อบาร์เซโลนาไปตลอดชีวิตเขานั่นแหละแต่เราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะเรื่องการกลับมาเนี่ยเพราะนั้นถ้าให้เดพูดเนี่ยเมสซี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะเรื่องปกติแหละที่ทุกคนเนี่ยจะตะโกนเรียกชื่อเขามันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่หลายคนจะลืมแอสซิสต์สวยๆประตูยอดเยี่ยมของเมสซี่ที่เขาเคยทำไว้ที่บาร์เซโลนานะแต่เรื่องนี้ไม่อยู่ในแผนงานของเราเลยนั่นคือเรื่องการย้ายกลับมาหรือการดึงเมสซี่กลับสู่คัมป์นูอีกครั้งนะจ๊ะอ้าวปิดประตูเรียบร้อยแต่อนาคตอะไรมันก็ไม่แน่นะใครจะคิดว่าเมสซี่ครั้งหนึ่งจะย้ายออกจากบาร์ซ่าไม่มีใครคิดเจ๊ดำก็ไม่เคยคิดสุดท้ายย้ายออกจริงๆก็มีมาแล้วนะจ๊ะไปดูหนึ่งคนที่ถ่อมตัวมากนั่นคือซุปตาซ้ายฟ้าประทานแชมป์โลก 2022 ที่กาตาร์อย่างเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะจ๊ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ายอมรับเลยว่าการคว้าแชมป์โลกเมื่อครั้งที่ผ่านมาที่กาตาร์เนี่ยมีโชคมีดวงมาช่วยนะรวมไปถึงให้เครดิตดิบู เอมี่เดอะยียวนกวนประสาทมาร์ติเนสประตูของแอสตันวิลล่าว่าเป็นคนที่ช่วยเซฟจุดโทษทำให้ทีมเนี่ยไปถึงแชมป์โลกได้นั่นเองนะจ๊ะโดยเมสซี่สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าการคว้าแชมป์บอลโลกเนี่ยมันยากนะซี่บอกเลยว่าทุกทีมเนี่ยทำให้เราลำบากได้หมดนั่นแหละและสามารถเคลียร์คุณตกรอบได้ด้วยบอลบางทีไม่เป็นใจให้เราชนเสาชนคานกระเด้งกระดอนออกหลังบ้างอะไรแบบนี้นะบางทีเส้นทางเราก็จบลงได้ง่ายๆเลยหรือไม่แน่บางทีแพ้จุดโทษก็เกิดขึ้นมาแล้วบอลโลกครั้งล่าสุดเนี่ยแม่เราเหมือนจะมีโชคอยู่ข้างเราด้วยนะเราเล่นได้ดีกว่าทั้งเกมกับเนเธอร์แลนด์และเกมกับฝรั่งเศสแต่สุดท้ายเราต้องไปยิงจุดโทษตัดสินส่วนพอไปติดตรงนั้นเนี่ยเราโชคดีที่เรามีดีบูมาร์ติเนสซึ่งเขาทำให้เราชนะได้แต่มันก็เกิดขึ้นในช่วงที่เรามาโดนจุดโทษแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยนะถ้าโดนจุดโทษแล้วไม่ชนะการคว้าแชมป์โลกมันก็ยากนะ นั่นคือเลโอเนลเมสซี่ก็ยังคงถ่อมตัวอยู่เสมอนะต่างจากอีกคนนึงนะที่แน่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตัวกูของกูกูแบกอยู่ ก็อย่าไปพูดแล้วกันว่าเป็นใครนะเดี๋ยวก็ทัวร์มาซึ่งตอนนี้ทัวร์มาแล้วล่ะดูทรงนะ <laughs> และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้หวังพวกแกจะมีความสุขเหมือนชื่อวันกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะอีหารอดทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะเอ้าวันนี้วันพ่อแห่งชาตินะจ๊ะก็อวยพรกันแบบนี้ก็แล้วกันนะใครที่เป็นพ่อแล้วก็ดูแลลูกๆดูแลครอบครัวให้ดีให้เต็มที่สมกับที่เราเป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวส่วนใครที่เป็นลูกและมีคุณพ่ออยู่เนี่ยดูแลกันให้ดีมากๆเลยโชคไม่ดีพ่อเจ๊ดำเนี่ยขี้เกียจหายใจมา14 13 15 ปีแล้วก็เลี้ยวไปก่อนสงสัยจะไปสบายแล้วถ้าไม่สบายคงกลับมานานแล้วล่ะ <laughs> เล่นพ่อตัวเองได้ไม่เป็นไรก็ใครที่เป็นลูกดูแลคุณพ่อดีๆแล้วกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะบางครั้งเนี่ยเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินเรื่องสิ่งของไม่สำคัญเท่ากับเวลาคุณภาพที่เรามีให้กันและกันในครอบครัวนะก็เอาใจช่วยทั้งคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อและเป็นคุณลูกและเป็นคุณลูกที่เป็นคุณพ่อนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนกันแล้วกันแล้วขอเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีของอีเราทุกคนนะจ๊ะมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะพักผ่อนชาร์จแบตให้เต็มเหนียวแล้วก็ไปลุยชีวิตกันใหม่กันแล้วเจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอเลยขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย